ไม่ล้มเลย ดีเซลเล็กกำลังใจดีฮะ โอ้ย แลกกันนะแลกกันนะ คนละทีนะ โอ้ยดีเซลเล็กครับตีวานะ เสาโทว่าไง โอ้ยคนละทีนะอันนี้แล้วเกินละคุณ โอ้ยแทงสวยๆเสาโท โอ้ย ที่สูสีนะราคาไม่หนีนะ ไม่เกิน2เลยนะ ที่สูสีนะราคาไม่หนีนะ ไม่เกิน2เลยนะ นะ คู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดี เสาโทแต่ขวาคาไว้โอ้ยหลังโดนดีเซลแทง แทงปัดมาแทงเบิ้ลมาสองที โอ้ยแทงไป แทงเสาโทแทงดันเข้าเชือกไว้แทงไว้ แทงไว้
ตัวแดงสมศักดิ์ศรีนะครับ ตอนนี้นะครับใบให้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับ เรามาลุ้นกันเลยครับว่าสำหรับมวยคู่เอกคู่นี้นะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการพงชัยทองเสวกให้ฝ่ายแดง 49 ฝ่ายน้ำเงิน 48 กรรมการวิสูตรที่อุปการให้ฝ่ายแดง 49 ฝ่ายน้ำเงิน 48 กรรมการท่านที่3กับกรรมการปรวัตรแสงสุนทรให้ฝ่ายแดง 49 ฝ่ายน้ำเงิน 41 ว่าดีเซลเล็ก นะครับฝ่ายแดงฝ่ายเอา
ชนะครับ สวัสดีครับผม
สีเสื้อคุณนี่จะ เอาฉีดคุณนี่100,000นะเจบิว
นี่ครับ
เดี๋ยวขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยชนะไฟเองได้แน่นอน
ดีเซลเล็กนะ
เข้าใจว่าเงินแม่น พี่นับนิ้วผมให้เขาแล้วนะ พี่อะไร100,000
ขออนุญาตมองกล้องนะครับ
เดี๋ยว
ไม่เห็นตังค์
นี่เป็นหลังเกมนะผู้ชนะ
ไม่เห็นตังค์อ่ะ
มาคว้าแชมป์ชูโฮโยรุ่น
ขออนุญาตครับขออนุญาต
โอเคนะ
ผมไม่ได้ให้นะผิวเจซี
ครับครับครับ
ผิวเจซีครับผิวเจซี ผิวเจซีครับ
ได้สีเสื้อใหม่ครับพร้อมกับ
แสนกว่าครับ
แสนกว่านะ
ครับ
เรียกว่าเป็นเสี่ยโอมไปแล้ววันนี้ นี่แหละครับ
นี่เป็น
แชมป์นะครับ
นี่เป็นแชมป์เส้นแรกป่ะครับ
เส้นแรก
ก่อนหน้านี้เคยชิงมันหนึ่งครั้งนะ วันนี้เป็นไงบ้างครับรู้สึก
ก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับ
ก็ ไอ้จุดเปลี่ยนเกมนี้ เกิดขึ้นยกไหนครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ามีหน้าที่ต่อยอย่างเดียวนะ เดี๋ยว birthday เสียเขา
อะไรเราเลยครับ อ้าวขอบคุณใครบ้างดีเซลเล็ก
ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจครับ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย